กราบสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Channel 2J ฟาร์ม นะครับก็อยู่กับ บ่าวจิมเหมือนเก่าเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยว คลิปนี้นะครับจะพามาชมนะครับพามาเปิดราคา งัวแม่ลูกนะครับเป็นงัวของ อาวผมเองนะครับคอกข้างบ้านผมนะครับนี่นะครับตอนนี้แม่ลูกนะครับเป็นแม่ลูก ติดหูนะครับหูกระทบนะครับนี่นะครับ เบิ่งเอานะครับลูกเพื่อนนี่เพิ่งหายจาก lumpy skin นะครับ นี่ครับยัง มีอันนั้นอยู่ยังอัน มีห้อยนะครับ แต่ว่าก็หายแล้วนะครับเพราะว่าขนกำลังปกแผลนะครับลูกเพิ่น นี่นะครับขายาวๆนะครับ ขายาวๆนี่แม่เพิ่นนะครับ นี่แม่เพิ่นนี่ครับหน้าปานลูก <laughs> หูก็คือกันนะครับหู นี่ครับหูใหญ่ๆแม่เพิ่นกับ กำลัง เหมาะกับการลามเลยนะครับช่วงนี้ผู้ใดกำลัง หางัวนะครับไว้ลามน้ำไห้น้ำหน้านะครับนี่นะครับแม่ลูกนะครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆตัวนะครับตัวนี้แม่สูงนะครับประมาณ140ไปปลายๆนะครับแม่เพิ่นนะครับตัวนี้ก็ลูก เพิ่นตัวนี้เดี๋ยวไปใส่เจ้าของวัว ตัวนี้ลูกตัวที่เราได้เอา ลูกตัวแรกนะครับเป็นแม่ลูกแรกนี่นะครับแม่เพิ่นทับเราบ่ แม่เพิ่นทับไว้แล้วนะครับ2 เดือนนะครับบ่ทันตรวจท้องดอกเนาะ ว่าเลื่อนนะครับเดี๋ยวเพิ่นเอาใบให้เบิ่งพร้อมนะครับ แม่เพิ่นทับไว้แล้ว2 เดือนงัวลูกแรกนะครับลูกเพิ่นเศร้าเป็นล่ำปีนะครับ ขนกำลังสิปกห้อยแล้วนะครับนี่ ตัวนี้สมจะได้เนาะตัวนี้นะครับ พริกแดงนะครับ SK 581นะครับ พริกแดงนี่ครับคลิปที่แล้วกับลูกพริกแดงผลงานดีนะครับ นี่ตัวนี้สม2หลอดเลยเอา สม2หลอดนะครับนี่ไปหลอดครบนะครับ นี่นะครับวันนี้ผสมนะครับ19นะครับ19กันยานี่ครับผสมนี่นะครับ รายละเอียดนะครับสมแล้ว2 เดือนนะครับแม่กับลูกนะครับแต่ว่าวันไหนตรวจท้องเดือนหน้านี่ อุลตราซาวด์ได้เนาะแต่ว่าถึงกับจกบ่ได้นะครับยังเอามือจกบ่ได้แต่ว่าอุลตราซาวด์ได้นะครับได้3 เดือนถ้าเป็นเดือนหน้าเนาะประมาณนี้นะครับนี่นะครับลูกเพิ่นนะครับ ตัวนี้รับประกันตำนี้ทุกอย่างลูกเพิ่นก็นุ่มเนิ่มสีเต่าว่ามีตรงไม่จริงหรอกเนาะบ่มีหรอกนะครับนี่นะครับแม่เพิ่นเดี๋ยวเบิ่งให้นะครับ นี่ครับแม่เพิ่นนะครับนุ่ม นี่ครับสวยๆนะครับแข้งขาคอเบิ่งเอาครับ นี่ครับ แข้งขาคอเล็บๆนะครับ นี่ครับ สวยๆงามๆรับประกันตำหนินะครับลูกเพิ่นก็แดงๆนะครับ นี่นะครับ ลูกเพิ่นก็แดงๆห้อยกับประมาณนี้นะครับห้อยจากลำปีแต่ว่าก็เหลือแต่ขนเนาะสิปกแผล นี่นะครับลูกเพิ่นนะครับเดี๋ยวพาเบิ่งแข้งขาคอนะครับ นี่ครับ เล็บสวยๆนะครับ คอนะครับนี่นะครับคอ แข้งขาใหญ่ๆเงาๆนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เปิดราคาไปเท่าไหร่ฮะ เปิดราคาไว้110,000 บาทนะครับสำหรับแม่ลูกเพศเมียแม่ทับไว้แล้ว2 เดือนนะครับผู้ใดสนใจก็จังติดต่อสอบถามมาอาเพิ่นได้นะครับหาเอาเพิ่นได้นะครับเปิดราคาไว้110,000 บาทนะครับเดี๋ยวพาชมนะครับแม่เพิ่นนี่ นะครับลูกค้ายืดๆเงาๆนะครับ นี่เดี๋ยวก่อนที่จบคลิปนะครับเดี๋ยวเอาเบอร์น้ำเอาเพิ่นได้เบอร์ยังอ่ะ
092
092 995 2478 นะครับเอาสัตว์เนาะซื้อเพิ่นนะครับใครสนใจก็โทรติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับงัวแม่ลูกนะครับพิกัดของนะครับกระตังอยู่บ้านไม้เจริญนะครับตำบลนาสมัย อำเภอตะการพืชผลนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผู้ใดสนใจก็เข้ามาดู เข้ามาชมตัวจริงได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มเกี่ยวเขาแล้วนะครับมีตอฟงตาฟางนะครับผู้ใดอยากเอางัวไปทับไปล่ามนะครับนี่งัวแม่ลูกนะครับแม่เพิ่นเดี๋ยวเดือนหน้ามีรุ่นนะครับมีรุ่นตรวจท้องนะครับ ถ้าไผโชคดีเอาไปนี่ ตรวจท้องมีลูกนี่ห้วยปานถึกเลขนะครับ <laughs> นะครับแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ตรวจท้องนะครับสำหรับ เรื่องราวโดยประมาณนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอขับลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ